สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ญี่ปุ่นที่สร้างมาจากมังงะชื่อดัง เตรียมระทึกไปกับเกมแห่งความตาย ใน Alice in Borderland เรื่องราวของกลุ่มคนที่หลงมาในโตเกียวร้าง และที่แห่งนี้มันกลายเป็นกรงขังให้ทุกคนที่เข้ามาต้องมาร่วมเล่นเกม ที่เดิมพันด้วยชีวิตของพวกเขาทุกคน เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกกับเพื่อนๆสามารถเอาชนะเกมอยู่หรือตายมาได้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าทางรอดเดียวที่เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ นั่นก็คือต้องเข้าร่วมแข่งขันเกม เพื่อต่ออายุวีซ่าของพวกเขาต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 2 เรื่องเริ่มที่หญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็ถูกส่งตัวมาร่วมแข่งขันเกมที่ดินแดนมรณะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ชื่อของเธอก็คืออุซงิ และหลังที่พระเอกสามารถเอาชนะเกมแรกมาได้สำเร็จ เช้าวันต่อมาเขากับเพื่อนๆก็พยายามกลับเข้าไปที่ด้านในเมือง เพื่อไปตามหาเบาะแสกันต่อ โจตะเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าหลังจากที่ฉันตรวจสอบดูแล้ว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมี IC ชิปฝังอยู่ พวกมันไม่สามารถใช้งานได้เลย แม้แต่กระทั่งเครื่องเดียว จะมีก็แต่พวกระบบอนาล็อกเท่านั้น ที่มันยังคงสามารถใช้งานได้ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ต่างเดากันต่างๆนานาว่านี่มันกำลังเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ จู่ๆทุกคนในเมืองเขาก็หายตัวไปกันหมด แถมรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดับไม่สามารถใช้งานได้ จะมีก็เพียงแต่มือถือที่อยู่หน้าห้อง ตอนที่พวกเขาจะร่วมแข่งขันเล่นเกมก็เท่านั้น ที่มันยังคงติดและก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ และหลังจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปเอาอาหารที่ด้านในห้าง ซึ่งตอนนี้มันก็ร้างไร้ผู้คน พร้อมกับมานั่งกินและก็เล่าความหลังก่อนที่ทุกคนนั้นจะหายตัวไป พระเอกเขาก็เลยพูดถามกับสาวออฟฟิศว่าก่อนหน้าที่ทุกคนจะหายตัวไป คุณกำลังทำอะไรอยู่ เธอก็เลยพูดโกหกตอบกลับไปว่าฉันกำลังทำงานจัดเอกสารอยู่ในห้องประชุม ซึ่งแท้จริงแล้วสาวออฟฟิศเธอก็กำลังแอบไปจุกกระดุยกับหัวหน้าของเธอ เพื่อหวังที่จะให้หัวหน้าของเธอนั้นเลื่อนตำแหน่งงานให้ พอหลังจากเสร็จกิจเธอก็เดินเข้าไปอาบน้ำและจู่ๆไฟมันก็ดับลง และหลังจากที่เธอเดินออกมาจากในห้องน้ำเธอก็กลับพบว่าหัวหน้าของเธอเขาก็ไม่อยู่ซะแล้ว และเธอก็เล่าให้กับพระเอกและเพื่อนของเขาฟังอีกว่าเกมที่ฉันเล่นมาก่อนหน้านี้ มันก็มีแค่ฉันคนเดียวที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ และหลังที่พวกเขานั่งคุยกันได้อยู่สักพัก พระเอกเขาก็หยิบไพ่ใบหนึ่งขึ้นมา พร้อมกับพูดบอกกับทุกคนว่าถ้าหากในโลกที่เราอยู่ตอนนี้ มันมีเกมให้พวกเราเล่น แสดงว่ามันก็ต้องมี game master ที่คอยสร้างเกมนี้ขึ้นมา เพราะถ้าลองคิดดูดีๆ ว่าพวกมันนั้นรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเรา แถมถ้าหากวีซ่าของเราหมด มันก็จะมีแสงเลเซอร์พุ่งลงมาจากท้องฟ้าจัดการปิด job ฆ่าพวกเราทันที แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าเกมหรือเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี้ใครที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาและหลังจากที่พวกเขาคุยกันเสร็จคารุเบะก็พาพระเอกเดินมาพูดคุยที่ด้านนอกพร้อมกับพูดชวนเพื่อนของเขาว่าในวันพรุ่งนี้พวกเราแค่2คนเข้าไปร่วมแข่งขันเกมกันต่อไหมเพราะตอนนี้ขาของโจตะเขาก็ได้รับบาดเจ็บพวกเราต้องเข้าร่วมแข่งขันเกมกันต่อเพื่อจะได้เข้าใจระบบของเกมนี้ให้ได้รวดเร็วที่สุดเพราะถ้าหากว่าถ้าพวกเราทั้งสองคนไม่สามารถช่วยกันเคลียร์เกมต่อไปได้ต่อไปพวกเราก็คงไม่สามารถปกป้องโจตะได้เช่นกันและทันใดนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าไปที่อพาร์ตเมนต์โตเอเซนดางายะซึ่งที่ด้านในตึกนี้มันก็มีทั้งผู้เล่นหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ยืนรอเล่นเกมที่ด้านล่างตึกนี้เต็มไปหมดทางด้านพระเอกกับคารุเบะเขาก็ไม่รอช้ารีบเดินไปหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะและในขณะที่พวกเขากำลังยืนรอเวลาก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้นพระเอกเขาก็จ้องมองไปที่บริเวณรอบๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนและเขาก็สังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งกำลังเสียบชาร์จอุปกรณ์อะไรบางอย่างอยู่แต่พระเอกนั้นเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรซึ่งเกมนี้มันก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด13คนและระดับความยากของเกมนั่นก็คือ5โพธิ์ดำจู่ๆก็มีชายใส่หมวกคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับพูดบอกกับพวกเขาทั้งคู่ว่าเกมโพธิ์ดำมันก็คือเกมที่พวกเรานั้นต้องใช้กำลังและเขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าสัญลักษณ์บนไพ่แต่ละใบนั้นมันจะบ่งบอกถึงแนวเกมที่พวกเรากำลังจะร่วมเล่นส่วนไพ่ดอกจิกคือร่วมมือกันข้าวหลามตัดคือต้องใช้สมองส่วนโพแดงนั่นก็คืออะไรที่ยากที่สุดเพราะมันเป็นเกมที่หักหลังที่ต้องเล่นกับจิตใจของคนส่วนตัวเลขที่อยู่บนไพ่มันก็จะบอกถึงระดับความยากของแต่ละเกมและถ้าหากตัวเลขเยอะเกมมันก็ยิ่งเคลียร์ได้ยากมากขึ้นและทันใดนั้นเองมันก็มีข้อความในมือถือเด้งขึ้นมาชื่อของเกมนี้นั่นก็คือเกมวิ่งไล่จับและกติกาของเกมนี้คือทุกคนต้องหนีจากยักษ์ไปให้ได้ซึ่งเงื่อนไขการเคลียร์เกมนี้ก็คือทุกคนต้องช่วยกันหา safe zone ที่ซ่อนอยู่ภายในห้องใดห้องหนึ่งภายในตึกนี้ถ้าทำได้ภายในเวลาที่กำหนดนั่นก็คือ20นาทีจะถือว่าสามารถเคลียร์เกมนี้ได้สำเร็จแต่ทว่าถ้าหากทำไม่สำเร็จแล้วก็ระเบิดเวลาที่อยู่ในตึกนี้มันก็จะทำงานนั่นก็หมายถึงผู้เล่นทุกคนในเกมนี้จะต้องตายไปพร้อมกับเกมทางด้านโจตะที่เขาก็อยู่ในห้องกับชิบุกิซึ่งเขาก็กำลังนั่งสวดมนต์ภาวนากับเพื่อนรักทั้งสองคนนั้นปลอดภัยและสามารถเอาชนะเกมกลับมาให้ได้โจตะเขาก็เล่าชีวิตของเขาให้กับเธอฟังว่าชีวิตของผมในวัยเด็กมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ผมก็ได้อริสุกับคารุเบะช่วยผมเอาไว้ผมก็เลยไม่ถูกคนอื่นรังแกคารุเบะเขาชกต่อยเก่งแถมก็ยังมีสาวติดตรึมส่วนอริสุเขาก็หัวดีแถมบ้านก็รวยถ้าเทียบกับผมแล้วก็ที่บ้านของผมนั้นยากจนแถมผมก็ยังอ่อนแอซึ่งมันก็ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างพอชิบุกิเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยรู้สึกสงสารและคิดจะให้โจตะมาเป็นพวกเดียวกันกับเธอเธอจึงตัดสินใจค่อยๆลูบขาของโจตะพร้อมกับเข้าไปจูบและชิบุกิเธอก็เล่าความจริงให้กับโจตะฟังว่าจริงๆแล้วก่อนที่ทุกคนจะหายตัวไป ก่อนหน้านี้ฉันก็กำลังจุกกระดุยกับหัวหน้าของฉันอยู่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แย่มากแต่ฉันก็ต้องยอมมอบร่างกายให้กับเขาและทันใดนั้นชิบุกิเธอก็ค่อยๆถอดเสื้อพร้อมค่อยๆจัดการ featuring จนเสร็จกิจในที่สุดซึ่งในระหว่างการจุกกระดุยนั้นโจตะเขาก็คิดถึงเรื่องในวัยเด็กที่แม่ของเขาเข้าร่วมลัทธิประหลาดที่เธอต้องเสียทั้งเงินพร้อมกับร่างกายให้กับหัวหน้าลัทธิตัดภาพมาที่พระเอกหลังจากที่ทุกคนเดินผ่าน borderline เข้ามาที่ด้านในทุกคนก็รีบวิ่งเข้าไปหาที่ซ่อนภายในตึกแห่งนี้ซึ่งผู้เข้าแข่งขันภายในเกมนี้มันก็มีทั้งคนที่แข็งแกร่งและก็มีไหวพริบอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือชายผมสีขาวชื่อของเขาคือจิชิยะทันใดนั้นเวลามันก็เริ่มนับถอยหลังและเกมมันก็เริ่มต้นขึ้นพอเสียงเพลงสิ้นสุดลงทุกคนต่างก็เริ่มวิ่งหนีหาที่ซ่อนทางด้านพระเอกเขาก็ค่อยๆเดินไล่เช็คเปิดประตูทุกห้องเพื่อตรวจหา safe zone แต่ทว่าจู่ๆเสียงปืนมันก็ดังขึ้นและพอพวกเขาเดินขึ้นบันไดตามเสียงปืนขึ้นมากลับเจอชายคนหนึ่งนอนตายอยู่ที่ด้านบนและทันใดนั้นเองพระเอกเขาก็เห็นชายคนหนึ่งเดินถือปืนแถมเขาก็ยังใส่หน้ากากเป็นรูปหัวม้าเล็งและกราดกระสุนยิงมาที่พวกเขาจึงทำให้พระเอกคารุเบะและชายใส่หมวกต่างรีบวิ่งหนีหน้าตั้งแบบไม่คิดชีวิตซึ่งตอนนี้พวกยักษ์ที่ใส่หน้ากากม้ามันก็เดินเพ่นพ่านไปทั่วตึกไล่ยิงผู้เล่นทุกคนที่มันเจอซึ่งบางคนที่คิดจะหนีออกไปจากเกมผ่านเส้น borderline เขาก็ต้องจบชีวิตลงอยู่ดีทางเดียวที่สามารถรอดและเอาชนะเกมนี้ได้นั่นก็คือต้องวิ่งหนีพวกยักษ์พร้อมกับคอยหา safe zone ให้เจอก่อนที่เวลานั้นจะหมดลงและหลังที่พระเอกกับคารุเบะวิ่งหนียักษ์ขึ้นมาพวกเขาทั้งคู่ก็พยายามจ้องมองไปที่ยักษ์และทันใดนั้นพระเอกเขาจึงรู้ทันทีว่ายักษ์มันไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้อย่างชัดเจนนั่นก็เป็นเพราะว่ามันใส่หน้ากากม้าอยู่จึงทำให้ทัศนวิสัยของมันแย่มองอะไรไม่ค่อยชัดพร้อมกับพูดบอกกับคารุเบะอีกว่าจุดอ่อนของมันนั่นก็คือด้านหน้าซึ่งนี่มันอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้พวกเราชนะเกมนี้ก็เป็นได้และหลังที่พระเอกรู้จุดอ่อนของมันเขาจึงตัดสินใจวิ่งไปตามทางพร้อมกับพูดตะโกนบอกตำแหน่งของยักษ์ให้กับทุกคนที่ยังมีชีวิตรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ชั้น2แถมเขาก็ยังพูดตะโกนบอกอีกว่ายักษ์มันใส่หน้ากากจึงทำให้มันมองเห็นไม่ค่อยชัดพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันช่วยกันบอกตำแหน่งพร้อมรีบหา safe zone ให้เจอโดยเร็วที่สุดพอทางด้านอุซงิเธอได้ยินเสียงของพระเอกเธอก็ตัดสินใจทำตามพร้อมกับตะโกนตอบกลับไปว่าตอนนี้ยักษ์มันขึ้นมาอยู่ที่ชั้น4ทุกคนที่อยู่ในชั้นนี้ให้รีบหนีไปแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองยักษ์มันก็เดินขึ้นมาจนมาถึงชั้นที่อุซงิอยู่แต่อุซงิเธอก็โชว์ลีลาทักษะการเป็นนักปีนหน้าผาเก่าของเธอปีนหนียักษ์ตัวนี้ขึ้นไปที่ด้านบนซึ่งทักษะของเธอนั้นก็เรียกได้ว่าลิงเรียกพี่และตอนนี้เวลาที่เหลือของเกมนี้นั่นก็คือ8นาที และผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ก็เหลือเพียงแค่7คนเท่านั้นในขณะที่ยักษ์มันกำลังกราดกระสุนยิงชายคนหนึ่งอย่างบ้าคลั่งพระเอกเขาก็ตัดสินใจที่จะคลานเข้าไปช่วยเขาพร้อมกับช่วยพาคนนี้หนีออกมาได้จนสำเร็จคารุเบะเขาจึงพูดบอกกับพระเอกว่านายรีบวิ่งไปหา safe zone ให้เจอเถอะและทันใดนั้นเขาก็หยิบมีดขึ้นมาและพูดบอกกับพระเอกไปอีกว่าเดี๋ยวฉันจะถ่วงเวลายักษ์ไว้ให้เองและจู่ๆก็มีชายคนที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำคนหนึ่งเดินเข้ามาซึ่งชื่อของเขาก็คืออังุนิและเขาก็พูดบอกกับคารุเบะว่านายนั้นคิดถูกแล้วพวกยักษ์มันก็เป็นคนเหมือนกับพวกเรานี่แหละและระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้นพระเอกเขาก็สังเกตเห็นที่ข้อมือของชายกลุ่มนี้ซึ่งพวกเขาก็มีแผ่นป้ายที่เขียนบอกถึงตัวเลขอะไรบางอย่างอยู่แต่พระเอกก็ยังตีโจทย์ไม่ออกว่านี่มันหมายถึงอะไรกันและในขณะที่พวกเขากำลังยืนคุยกันอยู่นั้นจู่ๆอุซงิเธอก็โผล่มาพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกว่าที่ชั้น 5 กับชั้น 6 เธอไปสำรวจ safe zone มาหมดแล้วและเดี๋ยวเธอจะไปเช็คดูที่ชั้น 1 กับชั้น 2 ต่อพอเธอพูดจบอุซงิก็กระโดดหายไปที่ด้านล่างทันทีซึ่งตอนนี้ทางด้านอางูนิเขาก็พูดบอกกับคารุเบะว่าพวกเราต้องรอให้พวกยักษ์มันยิงจนลูกกระสุนของมันหมดและอาศัยจังหวะที่พวกมันกำลังจะเปลี่ยนแมกกาซีนเข้าโจมตีจู่โจมพวกมันซึ่งชายคนนี้เขาก็ใช้ลูกน้องของเขาเป็นเหยื่อล่อของยักษ์เรียกตะโกนล่อให้มันออกมาแต่ทว่าพอยักษ์มันออกมาอางูนิเขากลับไม่ใช้ถังดับเพลิงทุบไปที่หัวยักษ์ตามที่ตกลงไว้กับลูกน้องแต่เขากลับปล่อยให้ลูกน้องของเขาโดนยักษ์ยิงตายไปต่อหน้าต่อตาและในจังหวะนั้นเองอางูนิเขาก็ใช้ถังดับเพลิงที่เขาถือมาพ่นสารใส่ยักษ์และพอยักษ์มันมองไม่เห็นจึงทำให้มันกราดยิงมั่วจนลูกกระสุนหมดคารุเบะเขาจึงใช้จังหวะนี้จัดการโจมตียักษ์แต่ว่ามันก็อึกถึกทนจัดการคารุเบะกับอางูนิจนอ่วมลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นและทันใดนั้นยักษ์มันก็หยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับจัดการแทงเข้าไปที่ด้านข้างลำตัวของคารุเบะจนเขานั้นได้รับบาดเจ็บและในขณะที่พระเอกกำลังวิ่งไล่หา safe zone อยู่นั้นจู่ๆเขาก็คิดอะไรออกเพราะปกติพวกยักษ์มันจะยิงแค่เฉพาะชั้นที่มันอยู่เท่านั้นทำไมตอนที่เขาวิ่งเข้าไปช่วยชายคนหนึ่งที่อยู่ชั้น 4 ยักษ์มันถึงได้ยิงลงมาจากที่ระยะไกลซึ่งตอนนี้เขาก็รู้ทันทีว่ายักษ์มันต้องกำลังปกป้อง safe zone อยู่เป็นแน่พอพระเอกเขาลงมาที่ด้านล่างเขาก็เจอกับจิชิยะซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่พระเอกที่มีไหวพริบคิดเรื่องนี้ออกเพียงคนเดียวแต่ทว่าพอเขาเดินมาถึงที่ห้อง safe zone เขากลับลังเลไม่กล้าที่จะเปิดเข้าไปและก็พูดบอกกับจิชิยะว่าทำไมพวกยักษ์ถึงไม่ยืนดักรอพวกเราอยู่ที่ห้องนี้ล่ะทั้งๆที่มันก็สามารถทำได้แต่เนื่องจากเวลาในเกมนี้มันก็เหลือเพียงแค่3นาทีเท่านั้นพวกเขาทั้งคู่จึงไม่มีทางเลือกต้องรีบเปิดประตูเข้าไปที่ด้านในทันทีพอเข้ามาที่ด้านใน มันก็เป็นจริงอย่างที่พระเอกคิด ซึ่งมันก็มียักษ์อีกตัวที่แอบซ่อนอยู่ที่ด้านหลังประตูห้อง safe zone นี้ พอมันเจอกับพวกพระเอก มันก็กราดกระสุนยิงใส่พวกเขาทันที จึงทำให้จิชิยะเขาต้องตัดสินใจหยิบอุปกรณ์ที่เขาแปลงเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่ยักษ์ตัวนั้นจนมันล้มลงนอนกับพื้น แต่มันก็ยังลุกขึ้นมาพร้อมกับใช้ปืนกราดยิงไปที่พวกเขาต่อ พระเอกเขาจึงรีบไปเปิดประตูเข้าไปที่ด้านใน และล็อกปิดประตูไม่ให้ยักษ์มันสามารถเข้ามาในห้อง safe zone นี้ได้ แต่ที่ด้านในห้อง safe zone นี้ มันกลับมีปุ่มกดอยู่ที่ผนังทั้งสองข้าง แถมมันก็ยังมีข้อความเขียนเอาไว้อีก ว่าตั้งแต่2ปุ่มนี้พร้อมกันเพื่อเคลียร์เกมวิ่งไล่จับเกมนี้ พระเอกเขาจึงต้องตัดสินใจเปิดประตูที่ระเบียงห้อง พร้อมกับตะโกนพูดบอกกับทุกคน ว่าเขาอยู่ที่ห้อง 406 ใครก็ได้มาช่วยเขาที่ห้อง safe zone นี้ที พออุซังิเธอได้ยินเสียงของพระเอก เธอก็ไม่รอช้า รีบกระโดดปีนขึ้นไปหาพระเอกที่ห้อง 406 ทันที แต่ทว่าในที่สุดยักษ์มันก็ใช้ปืนยิงพังประตูเข้ามาที่ด้านในห้องนี้ได้สำเร็จ จึงทำให้พระเอกเขาต้องตัดสินใจบู๊ต่อสู้กับมันแบบตัวต่อตัว และพอทางด้านอุซังิเธอปีนเข้ามาที่ด้านในห้อง safe zone นี้ได้สำเร็จ ทั้ง3คนก็ช่วยกันจัดการกับยักษ์จนมันล้มลงนอนกับพื้น และในขณะเดียวกัน เวลาของเกมนี้มันก็กำลังจะหมดลง พระเอกกับอุซังิพวกเขาทั้งคู่ก็ช่วยกันกระโดดไปกดปุ่มหยุดเวลาเพื่อเคลียร์เกมนี้ และในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จ และทันใดนั้นข้อความมันก็เด้งขึ้นมาที่มือถือของทุกคนว่าเกมเคลียร์ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ ทันใดนั้นเอง ยักษ์ที่อยู่ด้านหลังของพวกเขากลับลุกขึ้น ซึ่งแท้จริงแล้วพวกมันก็เป็นคนเหมือนกับที่องุนิบอก ทันใดนั้นปลอกคอที่อยู่ที่คอของยักษ์มันก็ระเบิดต่อหน้าต่อตาของทุกคน ซึ่งแท้จริงแล้วพวกยักษ์ทุกตัว พวกมันก็ได้รับภารกิจมาในเกมเช่นเดียวกัน แต่ภารกิจของพวกเขานั้นมันก็แตกต่างออกไป และหลังจากที่เกมเคลียร์แล้ว คารุเบะเขาก็ได้ยินเสียงวอจากวิทยุสื่อสารของลูกน้ององุนิว่าพวกเราได้คำตอบมาแล้ว และจงรีบกลับไปที่บีช และตอนที่2ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ